สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมสหายพเนจรครับช่วงบ่ายครับก็ว่างๆนะครับ มาเดินเดินเดินตามสวนไร่สวนของ เพื่อนนะครับตอนนี้ก็มาเจอ เสาวรสจ้าเสาวรส นี่ ลองชิมดูสิเจ้าของไม่อยู่ อืม ถือว่ารสชาติ หวานทีเดียวนะครับ กินหมดแล้วก็ทิ้งเป็นหลักฐานครับ ผมมีเยอะแยะเลยสุกๆทั้งนั้นเห็นไหม แดงๆเดี๋ยวเอาแดงๆนี่ก่อน ดูนี่ก็ถือว่าแดงนะไม่ใช่ไม่แดงแดงไหมแดงครับแดง หาดูกัน โอ้โหโอ้โห เอารุ่นนี้ดีกว่า อืม อืม หวานครับ บิดเลยก็ดูดเอา ธรรมชาติ หวังว่าเจ้าของของอ่าคงไม่ได้พ่นยานะ อืม ตรงนี้อีกไปไหนโอ้ยล่วงครับล่วง อันนี้ก็เป็นสวนอ่า ลงเพาะชำกล้ากาแฟ ของเจ้าหมูนะครับของเพื่อน คุณนฤทธิ์นะครับ เบอร์ในช่วงนี้คุณนาย อารยาไม่อยู่นะครับ อารยาไปปฏิบัติธรรมให้ คุณนฤทธิ์เฝ้าสวนนะฮะ ในวันนี้มาเที่ยว มาเป็นเจ้าของหน่อย ไม่ได้ไม่ได้กินมานานละเสาวรส อืมรสชาตินี้ สุดยอด อืม โอเคพอกินนี้ก่อน โอ้โหสุดสวยครับ ดูสิ แกเอ๋ ลาก่อน